เครื่องแล้ว นี่เด้
หัวดีเนาะ
โลพอดีทำโลพอดี ตอนนั้น แล้วค่อยจะทำโลพอดี
ผู้ใดผู้ใดมาเย็นหนู
มาเตะ
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอน การเอ่อเปลี่ยนโปรไฟล์ อันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยเนี่ย ครับ เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปตามที่ตัวเองต้องการรีบรูปอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับให้มาตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ก็สี่เหลี่ยมสามสี่เหลี่ยม สี่สี่เหลี่ยมดีครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ หน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณก็เลื่อนลงมาขึ้นสุดๆเลยครับ เห็นการตั้งค่าตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ นี่ ตัวเลือกวงกลมนี่นะครับ นี่นี่ นี่ครับ ภาพ โอเค นี่ครับ นี่ สองตัวนี้ครับ อยากได้ภาพอะไรก็แล้วแต่คุณครับ แต่ผมขอใช้ภาพอันนี้ก่อนนะครับนี่ โอเคครับ วันนี้ก็จะ มาสอนให้khattawan kung pvp กากนะครับ ครับบาย